สวัสดีค่ะเด็กๆผู้ปกครองนะคะพบครูพรอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาล2ค่ะวันนี้ครูพรจะอ่านทบทวนเลข ไทย เหมือนเดิมนะคะอ่านเด็กอ่านตามครูพรเลยค่ะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข10มี1กับ0เลข11มี1กับ1เลข12มี1กับ2เลข13มี1กับ3เลข14มี1กับ4เลข15มี1กับ5เลข16มี1กับ6เลข17มี1กับ7เลข18มี1กับ8เลข19มี1กับ9เลข20มี2กับ0เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปหน้าที่5ค่ะ เดี๋ยวครูพรมีตัวอย่างบนกระดานให้3ข้อนะคะ เด็กๆดูพร้อมกันเลยค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนตัวเลขและวาดภาพ ตามจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ให้สัมพันธ์กัน ดูข้อแรก ข้อแรกมีเลขอะไรนะคะเลข1เลข1เขาจะมีรูปภาพให้1รูปนะคะ เด็กเห็นไหมคะ ต่อไปดูช่องที่2ช่องที่2เขามีรูปภาพให้2รูปเด็กนับพร้อมพอ1 2เขามีรูปภาพให้2ภาพนะคะ ช่องหน้าเราใส่เลขอะไรคะ ใส่เลข2ค่ะเด็กก็เขียนเลข2ลงไปเลยนะคะ ต่อไปดูช่องที่3เขามีเลขอะไรให้นะคะเด็กรู้ไหมคะเลขอะไรคะนี่คือเลข3เราต้องวาดภาพให้ได้กับ3ภาพนะคะ เด็กวาดภาพลงไปค่ะ บอลจะวาดส้มลงไปนะคะ วาดเป็น3ใบนะคะ เด็กเห็นไหมคะ เด็กต้องวาดภาพให้เท่ากับจำนวนตัวเลขข้างหน้านะคะอันนี้คือเลข3ขอเขาวาดส้มไป3ใบนะคะ1 2 3ต่อไปในช่องที่4ช่องที่4เขามีรูปภาพให้กี่ภาพคะเด็กนับพร้อมพอเลยค่ะ1 2 3 4อันนี้มี4ภาพเด็กก็ใส่เลขอะไรคะ เลข4ลงไปค่ะ เลข4ลงไปนะคะนี่มาทบทวนใหม่ค่ะ ภาพแรกคือเลขอะไรคะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งมีภาพให้กี่ภาพคะ หนึ่งภาพ ต่อไปช่องที่สองนี่คือเลขอะไรคะ เลขสองมีภาพกี่ภาพนับที่หนึ่งสอง มีสองภาพเท่ากับตัวเลขค่ะ ต่อไป ข้อที่สาม เลขอะไรคะ นี่คือเลขสามเราต้องวาดภาพกี่ภาพคะสามภาพมานับที่ครบยังคะหนึ่ง สองสามมาเท่ากับตัวเลขคือเลขสามค่ะ ต่อไป มีภาพกี่ภาพคะ หนึ่ง สองสามสี่เราต้องใส่เลขอะไรคะเลขสี่ วันนี้คุณพรก็มีการบ้านให้เด็กๆทำหน้าที่5นะคะทำเสร็จแล้วส่งคลิปลงในกลุ่มไลน์ของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ